สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม นายเสือในรายการ LKG Lion King Gamer นะฮะ วันนี้นะฮะ เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Hamachi นะฮะ ดูแบบHD ได้แล้ว โอเค นี่มาขั้นแรกกันเลย เราจะมายืนตรงนี้นะฮะ ถ้า spawn ก็จะมายืนตรงนี้ แล้วก็จะเห็นเว็บ donate นะฮะ โอเค มา donate เติมเงิน โอเค VIP 50 50ดูกันเอาเองฮะ เลข50อะไรพวกนี้คือ 2 นะฮะ แต่ข้างหลังนี่เป็นวันนะฮะ15 วัน โอเค ก็ดูกันเอาเอง จะหยุดแล้วก็ pause คลิป pause คลิป โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็ตรงนี้นะ ที่ enchant ของ เดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีนะฮะ ตรงนี้คือที่แรกของ NPC ตึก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 เข้าในเซิร์ฟก็จะเห็นเองนะ Hamachi ก็จะทิ้งไว้ด้านล่าง description ให้ไว้ดีไม่ต้องทิ้ง โอเค ตรงนี้ที่ enchant ของนะฮะ ก็จะมีแบบเป็นหนังสือเอามา enchant ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นได้โอ้งง และ EXP ก็จะแจกนะฮะ อันนี้ตึกตึกตึกที่แจกของ โอเค ตรงนี้เป็นที่ตีมอนของสัตว์เลี้ยงแอดมิน ตรงนี้ก็ทำไว้ชั่วคราว เดี๋ยวก็ถูก โอเค ก็เซิร์ฟมีเล็กน้อยนะ ก็จะปรับปรุงเซิร์ฟต่อไปทำ shop ทำอะไรพวกนี้ทำ home zone โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ อัพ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 เวลไอ้ทุยอาจจะทุยเดี๋ยวขอแป๊บขอแป๊บนายเกรียน เวล2390โอ้ นายชักว่าวเอ้ย นายชักจะโอเค ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย